นี่ทำพิธีโกนผมนาคก่อนที่จะไปบวช วันนี้จะไปบวชที่วัดที่บ้านอโศก ก่อนที่จะปลงผม ก็ให้พระสงฆ์ท่านตัดปอยผมออกก่อน วันนี้จะไปบวช แล้วต่อไปก็เป็นญาติพี่น้องพ่อแม่
ใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุด
เข้าคิวเลย
ได้
พี่เอส
ใส่ XL แน่นนี่เลย
ได้เลยพี่นะ
เป็นพิธีกรรมก่อนที่เราจะบวชนะ
มาแล้วพี่น้อง
พี่น้องมาตัดผม
ตัดปอยผมแล้วก็จะ
อย่าถือผมนะ
ตัดก่อนนั่นคือได้การ
โกนหัว ผมขาวก่อนที่เราจะไปบวชพระ ก็บวชเป็นนาคก่อน
มาแล้วจ้า มาเป็น
โอ้ย อันนั้นมันมีมาดอก อันนั้นนั่น
ไปเฮียไปเข้าก่อน
บุญกุศล ท่านว่าการสร้างอะไรก็ไม่เท่าสร้างพระ พระคือพระที่ พระจริงๆ นะ บุญกุศลบวชให้พ่อให้แม่ บวชแทนคุณท่าน เป็นอานิสงส์ของลูกของหลาน แล้วก็เป็นบุญวาสนาของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ด้วย มีลูกบวชให้ หาได้ยากนะ แต่วันนี้เขาจะมาบวชแทนคุณพ่อแม่ ส่วนมากก็จะไปแต่งงานก่อน แต่งงานก่อน หาโอกาสที่จะบวชยากแล้ว เพราะว่ามีภาระ เขาถึงนิยมให้บวชก่อนที่จะแต่งงาน เพื่อจะได้ศึกษาหลักธรรมไปใช้หลังจากสิกขาลาเพศออกมา แต่ถึงนิยมให้บวชสมัยโบราณ จะได้รู้ว่าอันไหนควรทำ อันไหนไม่ควรทำ สิ่งไหนควรสร้าง ไม่ควรสร้าง เวลาสึกสิกขาลาเพศออกไป จะได้นำไปใช้ เพื่อที่จะนำพาครอบครัวให้มีความสุข
เลิกคนสวยมาติดกันตัดผม
มา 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 ตัดคนละเล็กคนละน้อย
เนี่ยไปร้านไปเบิ่งลูกค้า ลูกค้าเขา
อันนี้ก็อยู่ที่วัดอรัญญิกาวาสนะ อยู่ที่ใต้ร่มโพธิ์ อยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาส วันนี้ไปบวชตอนบ่าย หลังจากบวชเสร็จแล้วก็ถือว่ามีโอกาสดีนะ บวชแล้วก็มางานปฏิบัติธรรม ได้ศึกษาเต็มที่ ท่านว่าบวชมาแล้วก็ได้ศึกษา ได้ปฏิบัติธรรม ถือว่าหาโอกาสได้ยาก บวชเวลาน้อยๆ แต่ได้ศึกษาเต็มที่
ลงไปถึงแล้ว คือแล้ว
สุดท้ายก็คุณยายทองเลขนะ คุณยายก็อยู่ในวัดนี่แหละ ผมเพิ่งมาจากดาย่าเมื่อกี้ อยู่ในวัด ก็ญาติๆ กันทั้งนั้น ญาติในบ้าน เราก็จะได้ไปทำพิธีบวชตอนบ่าย
มารดา พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ได้อนุโมทนา เข้าสู่อากาสาวพัสตร์ เจริญรอยตามแนวทางพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็เป็นขั้นตอนการหลังจากตัดปล่อยผมแล้วก็ปลงผม เพื่อที่จะได้บวชนาคต่อไป
เตย ใบเตยลูก ใบเตย ใบเตย ยายเนี่ยมันเล็กจ้ะ
เปิดน้ำไว้แล้ว
แต่ต้องปลอดโปร่งที่สุด ไม่มีปัญหา จ้า ลื่น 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 ลื่น
จ้า ยายวัน
เรียบร้อยแล้วแหละ
ยายวัน เอาเดี๋ยวนี้บอก หมอน้อยนี่เราว่าคันในเรื่องหน้าพระดีกว่า
โกนปลงผมเสร็จ ทางพระอาจารย์ท่านก็อาบน้ำให้นาค สิ่งไหนไม่ดีครับ
เอากระด้งไปพัดให้นาคหน่อย กระด้งไปพัดให้หน่อย
เกิดกันตู้ให้เหลือมาแต่ละคืนต้องคิดว่า โมดแล้วมีต้องคิด โอ้ นั่นอุปถัมภ์
ไปโกนหนวดออกทีนี้ จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำขมิ้นอีกครั้งหนึ่ง น้ำขมิ้น
เย็น
เพื่อเป็นสิริมงคล
อ้าว ไม่ได้บอก เอาคุณยาย คุณยาย เอาคุณยายไปอาบ รดคนละน้อย คนละนิดก็ได้
รดคนละน้อยนะ คนละเล็กคนละน้อย เพื่อเป็นสิริมงคล
นั่งเลย นั่ง นั่ง
เอามายาย คุณยายไพวัน
โอ้โห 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 นี่แหละ
รดน้ำนาคแต่เช้าคนมาก
นาคก็เริ่มสะบั้นแล้ว นาคเริ่มสะบั้นแล้ว นาคหน้าหนาว
อ้าว
ต่อไปก็นาค
นาคหน้าหนาวนี่แหละ
คนที่สอง
ไม่ใช่นาคร้อน
เอาห้องน้ำ
เดี๋ยวน้องไปเอา
ห้องน้ำ
น้องไปเอาผ้าเช็ดตัวให้อยู่แป๊บเดียว
จ้ะ ไม่ได้
นาครูปที่สอง มีผมยาว อาจจะปลงยากหน่อย
เด้อ
เชิญยำๆ ใส่ๆ นั่นเนาะ
บ่แล้วจริงๆ บ่ได้ซื้อ
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นผู้ฮู้ผู้ดี
มันบาน
อยู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์แล้ว ให้เป็นคนมีปัญญา ใช้หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา เป็นต้นอย่างต้นแบบในการดำเนินชีวิต
ที่แดดมันก็ชอบมันก็มี
ที่ผ่านมาแล้วก็
ของครูบามื้อนั้นเอามากองนี้ด้วยแต่ชุดขาว
เป็นชีวิตใหม่
จุ่มหาทัน
จักเอามากองไว้นี่ครูบาเพื่อเขาแล้วบอก
จ้ะ บ่เป็นหยัง เราจะให้เพิ่นไปใส่อยู่บ้านเอา
เออ เออ ใส่อยู่บ้าน
จ้า
ใส่อยู่
สำหรับนี้ก็คือบาตร บาตรนาค ตามท้องถิ่น เขาก็จะเอาผ้าขาวมาหุ้มบาตรทำเป็นนาคนะ รูปนาค ลักษณะของนาค ตามพุทธประวัตินะ ที่เราเคยร่ำเรียนมา ชาวอีสานก็เลยนำมาปฏิบัติก่อนจะบวชเป็นพระภิกษุ ต้องบวชเป็นนาคก่อน เพราะว่านาคท่านคอยปกปักรักษาพุทธศาสนา บวชไม่ได้ก็เลยขอให้ก่อนที่พระจะบวช ขอให้เอ่ยชื่อตัวเองก่อนเป็นนาค ข้างในนี้ก็มีบริขาร มีพวกมีดโกน หิน ของบริขารธรรมกกตรงข้างในบาตรนะ เป็นบริขารของพระ ก็จะใส่ไว้ในบาตร ก่อนที่จะไปบวช ก็เป็นบรรยากาศใส่รถตู้ วันนี้จะไปบวชที่วัดบ้านลำปะเปด ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสก็ยังปลงผมให้นาคยังไม่เสร็จ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 โมงเช้า เดี๋ยวเราจะไปบวช ตอนนี้นาคก็ปลงผมเสร็จพอดี ไปก็จะอาบน้ำให้นาค นาคตัวที่สอง ตัวแรกผ่านไป ต่อไปก็จะได้เปลี่ยนชุดนะ ใส่ชุดขาว ก่อนที่จะไปบวช ว่าอย่าไปเอามีดโกนฟันได้ <laughs> ลองของนาคเนาะ
เออ แดงกระเช้า
อาบน้ำขนาดนี้คงจะบวชได้หลายวันอยู่ ต่อไปก็จะเป็นการเอาน้ำขมิ้นมารด
น้ำขมิ้น
ขมิ้น โอ้โห ล้าง
เย็นจ้อยสีส้มเส้นแข็งไว้ เอา
น้ำขมิ้นอันเสื้อตู้เย็นไว้บ่
ไว้แต่ว่ายังลืมลงมามันเด้อหันนะไปหาขี้มิ้นกับบ้าน
นะดีบ่เฮอมาเดี๋ยวเอ๊ะ
ลงมาจาก
เอ้ย
เฮ็ดไว้ก็แต่ว่านี่เดียวมือก็แล้ว
เอายายมา
เอายายมาโลด หมดแล้วบ่
โอ้ หลานไม่บวชนะ
ห้อยแฟนไปนำแล้วเฮาก็ลูกหลานเฮาเก้านะ
ไปนะ ไปนะก่อน
ต้องอ้วนโหนดเนาะ ต้องอ้วนโหนด
ตกนะ
วัดไปไกลๆ ดงป่ามาแล้วเป็นโพกยันโลดโทรไปหา